อ๋อไซส์สวยมานะ ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์ทอดไซส์ทอดไอ้อย่างนี้ไซส์สวยอะ ไซส์4 นิ้ว บ่าย 2แล้วนะทุกคน อีกแค่30 นาทีผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะทุกคนดู นี่นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาลงหมาย ที่คลองวังตะพิงต่อนะทุกคน ก็วันนี้ก็เหมือนว่าจะเป็น อีกวันที่ดีๆนะทุกคน ก็น้ำตอนนี้ก็น้ำลดเยอะเลยนะ ทำให้มันมีเกาะ ให้ผมไปอยู่ ตรงนั้นได้นะทุกคน นี่ ก็เดี๋ยวไปลงของแล้วก็ลุยกันเลยนะครับวันนี้ นี่สภาพอากาศวันนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคน ขอให้ฝนไม่ตกก็แล้วกัน เอาละก็สวัสดี มิตรรักนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้มาอยู่กับผมเซ้งนะครับทุกคน ผมก็ได้พาทุกคนมาตกปลาที่ คลองต่อนะทุกคน ก็ วันนี้ผมกล่าวว่า คือยังไม่ได้เข้างานนะทุกคนวันนี้ผมกล่าวว่าจะมาวันที่เขาทำงานกันนะแล้วก็ มาแล้วอาจจะเจอแบบไม่มีคนเข้ามาลงตะไคร่กันนะทุกคน <laughs> ที่ไหนได้โอ้มาถึงเขาก็ลงเหมือนเดิมนะ สงสัยเขาไอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เด็ดของเขาเหมือนกันนะทุกคน <laughs> มาถึงปุ๊บโอ้ เจอแหเจอตะข่ายแล้ว <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะทุกคน ที่นี่ก็เขาก็น่าจะเหมือนผมนั่นแหละเนาะ เขาก็น่าจะมาหว่านแล้วก็ได้ตัวอาจจะได้ตัวเยอะนะเขาก็เลยมา หว่านแหตลอดเลยนะทุกคนไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็วางตะข่ายเยอะมาก แต่ ส่วนมากนี่เขาก็จะ วางเขาจะใส่ไปช่วงริมไอ้ตะลิ่งนะ โอเคนะทุกคนวันนี้ก็ใช้กันไส้เดือนต่อเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็อีกคันหนึ่งผมจะตีเป็นเหยื่อลำนะแล้วก็เกี่ยวไม้โฟมอันนึงแล้วก็เกี่ยวไส้เดือนอีกตะขอหนึ่ง ก็แค่นี้วันนี้ก็จะมาลุ้นกันนะ ผมมาตกปลา วันนี้ก็ เต็มที่ก็ประมาณบ่าย 3นะทุกคนตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะ ก็จะมาลุ้นนะประมาณสัก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ลุ้นดูนะว่าจะ พอมีตัวหรือเปล่านะฮะทุกคนและ จะได้สักขนาดไหนนะฮะวันนี้ โอเค ก็จะมาลุยกัน วันนี้ดีนะบรรยากาศไม่ร้อน เฮ้ยเฮ้ย เอาเพิ่งมาถึงเองได้แล้ว เพิ่งลงเบ็ดเองนะทุกคน แต่ตรงนี้น่าจะเป็นหมายเด็ดที่สุดแล้วแหละ อ๋อไซส์สวยมานะ ไซส์ก็ ไม่ใหญ่นะ3 นิ้ว นี่ก็นะเขาก็มา วาน ลงตะข่ายกันนะนี่ คนหนึ่ง แล้วก็ทางนู้นไกลๆนู่นเขาก็มาหว่านแหกัน2 คนนะ เขาก็น่าจะได้ตัวเยอะนะครับทุกคน ผมก็นึกว่ามาแล้ววันนี้ก็อาจจะไม่เจอนะ ที่ไหนได้เขาก็เจอเหมือนกัน ผมก็มาเจอเขาก็มาลงเหมือนกัน <laughs> เอ้ยนี่กดแรงว่ะ กำลังถ่ายเลยเนี่ยกำลังถ่ายเลย กำลังถ่ายเลยไอ้ตัวนี้กดเลย ไอ้ตัวนี้กดโคตรแรงเลยตัวนี้ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไซส์สวยนะทุกคน นี่ กำลังชมเขาอยู่เลย อุ้ย โอ้ ไม่ทันนะทุกคน อันนี้มันก็มากินอีกทีหนึ่งนะ นี่ กำลังจะถ่ายคนเขา มากินเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นปลากันดีกว่า โอ้ แต่ตรงนี้ กดไปเลย ตัวเล็กเอาเนี่ย ไม่ใหญ่นะแค่ประมาณ3 นิ้ว ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์ทอดไซส์ทอด ไม่โกรธนี่ก็แสดงว่า อ๋อ ได้ไหมเนี่ย ได้นะครับทุกคน ก็นึกว่ามันจะไม่ได้ ตอนนี้ก็ไซส์ไม่เล็กนะ ซ้าย3 นิ้ว อ๋อนี่หย่อนแล้วอันนี้หย่อนแล้ว โอ้ อันนี้กำลังตอดอย่าบอกว่ากินคู่ ทำมาก็มาคู่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะ ก่อนทีละตัวก่อนทีละตัวก่อน อันนี้มันจะกลแล้ว เอา ได้แล้ว ทีนี้ตอดเอาตอดเอาไม่กดเลย อ๋อเริ่มกดแล้วเริ่มกดแล้ว ได้แล้วมั้ง ติดแล้วว่ะ ติดแล้วโอ้ ไอตัวนี้มีไซส์นะตัวเนี้ย มา ว้าว โอ้ทำไมตัวนี้มันตาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่ดูซ้าย มา3 ตัว ดู3 ตัวมาอย่างนี้พร้อมกันเลย โอ้ นี่มันได้อีกแล้ว ตัวนี้กดเลยกดค้างเลยตัวเนี้ย เอา มา มา ตอนนี้ไซส์สวยนะทุกคน ว้าวไอตัวนี้ไซส์สวยนะทุกคนโอ้กด ตัวนี้กดเลยอะ ไอตัวนี้ไซส์สวยอะ ไซส์4 นิ้ว โอเค โอ้ อันนี้ก็ติดต่อนี่ก็ได้ปลา ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออันนี้ได้ปลาดุก อีกแล้วทุกคน โอเค นี่ปลาดุกได้แล้วอีกตัวหนึ่ง โอ้ เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่ติดหรอวะ อ้าวติด ได้แล้ว ต่ออย่างนี้ผมรู้สึกว่ามัน จะเป็นไอ้พวกที่พอมีไซส์อยู่นะ ไอ้ตรงนี้ ตัวเล็กไม่ค่อยตอดกันนะ ตัวใหญ่มาตอด ว้าว มาอีกแล้วนะจ๊ะตัวหนึ่ง โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เงียบมาสักพักแล้วนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วนะทุกคนก็เหลือแค่อีก2 ชั่วโมงผมก็กลับแล้วนะทุกคน นี่ก็เงียบมา ชั่วโมงนึงเงียบๆเลย ยังไม่มีอาการไม่มีอะไรจะมาตอดเลย เหมือนว่าปลาน่าจะหยุดกินนะทุกคน แล้วก็หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงนะตอนนี้ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะโอ้ อ๋อ เข้าแล้วเข้าจริงๆนะ คือเมื่อกี้เริ่มมีอาการมาตอด แล้วก็มากดทีก็กด2 ตัว2 ตัวอะไรประมาณนี้นะทุกคน อ๋อได้นะ เริ่มมีซ้ายนะทุกคน โอ้ไอตัวนี้เหงื่อแดงอ่ะ ว้าว ทุกคน ที่ผมตกปลาเมื่อเช้ามารอบบ่ายตรงนี้นะ รอบเช้ารู้สึกเหมือนจะโตเอ้ยไม่ใช่รอบเช้าดิรอบที่ตอนที่เมื่อกี้ผมมาไอ้10 โมงอะไรพวกเนี้ย ตัวมันจะเล็กๆหน่อยนะ ดูรอบเที่ยงนี่ ทุกคนดู รอบเที่ยงนี่ มันจะมาอีกพวกหนึ่งอะ ดู สายใหญ่แล้วนะอันเนี้ยสาย4 นิ้วกว่าแล้วนะทุกคน มันจะมา บอกว่ามันจะมีไอ้พวกตัวใหญ่มันมาแล้วตอนนี้ มันกินแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะทุกคน อ๋อ ดู ตอนนี้มันเริ่มมีสายแล้วอะ พอมันกดทีก็คือตัวใหญ่นะ โอ้ ตัวใหญ่นะทุกคน ตอนนี้เริ่มใหญ่แล้วอะ เริ่มมา4 นิ้วกว่าแล้วนะ แล้วก็ถ้ามันมากินทีก็คือเหมือนว่ามันมาเป็นฝูงเลยนะแล้วก็กินทีก็คืออาจจะคัน2 คันอะไรประมาณนี้เลยก็คือ มัน เหมือนกับว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงเร่งอะทุกคน เดี๋ยวผมจะลอง เร่งนะ ก็คือว่า รีบ ก็คือเป็นชั่วโมง เป็นนาทีทองอะ มาก็มาตัวใหญ่เลย โอ้ติด เอา อันนี้ก็กินนะทุกคน ปลายังอยู่ มันนึกว่า ปลาหลุดไปแล้ว ผมก็นึกว่าปลาหลุดแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทุกคนดู ไซส์ใหญ่ๆ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ที่ผมมาอีก คนนี้ โอ้ อย่าบอกนะว่าเป็นปลานิลเหรอปลาดุก ถ้ากินอย่างนี้มันน่าจะเป็น คือแค่สองอย่างนี่แหละ ปลาช่อน ขอดูซ้ายหน่อย โอ้โหปลาดุกชัวร์ โอ้ ว้าว ทุกคน ผมได้ปลาดุกไซส์สวยนะ ดึงเลยดึงเลยเลยเอาเลย โอ้โห ตอนนี้ก็เป็น บ่าย 2แล้วนะทุกคน อีกแค่30 นาทีผมก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะทุกคนดู พอมาดูไซส์นี้ เอา เฮ้ย ทำไมนี่มันไซส์หย่อนนะผมไม่เห็นนะทุกคน กำลังจะโชว์ปลาให้ทุกคนดูหน่อย ไอตัวนี้กินลึกนะทุกคน เอาวิ่งอีกแล้ว เป็นปลานิล นี่มันปลานิลมาแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่เขาทุกคนดู ดูตัวเนี้ย มาเท่าแขนเลยนะทุกคนดู ประมาณครับ ก็โอเคนะทุกคน อันนี้ก็เป็นนาที สุดท้าย แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ผลงาน ของวันนี้ให้ทุกคนดูนะ ว่ามัน ได้สักกี่ตัวนะทุกคน ปิดท้ายอย่างสวยนะ ด้วยปลาดุกนะฮะทุกคน นึกว่าวันนี้จะไม่หมานแล้วนะปลาดุก ได้ตัวอยู่นะฮะ โอ้ นี่ ผลงานของวันนี้ โอ้โห ผลงานของ วันนี้นะทุกคนดูครับดูปลานิลไซส์ นี่ปลานิลไซส์นี้ก็ไซส์3 นิ้วนะทุกคนส่วนมากก็เป็น3 นิ้วกับ4 นิ้วนะฮะ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ประมาณ5 ตัวโลนะฮะทุกคน ก็ ถ้าเป็นส่วนมากนะแต่ก็ไม่เล็กนะทุกคนอันนี้คือไซส์ทอดเลยนะ ไซส์ทอดก็กำลังดีเลย นี่แล้วก็ได้เป็นปลาดุกไซส์ ครึ่งโล ตัวหนึ่งนะทุกคนก็เท่าแขนนั่นแหละ นี่นะครับผลงานก็ประมาณสัก30 หางได้นะวันนี้ อันนี้ผมก็เก็บของ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ผลงานวันนี้แล้วก็นี่แหละคันก็วางอย่างนี้แล้วนะด่วนๆเดี๋ยวผมต้องไปเข้างานแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนวันนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนเจอกันใหม่ใน EP หน้าว่าจะมาลุยกันตรงนี้ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะไปลุยกันที่ไหนนะฮะทุกคนก็ติดตามเอาไว้นะครับทุกคนวันนี้ต้องบ๊ายบายละไปแล้วนะครับ